ปัจจุบันหนูเลิกคุยกันแล้ว แต่เขาก็มากดใจกด story ให้ค่ะนะครับ อยากให้เขาทักมาทำไงดีครับ คุณจำไว้ก่อนนะครับ คนดู story ไม่ได้แปลผันตรงว่าเขายังรัก เขามากดหัวใจไม่แปลผันตรงว่าเขายังรัก คนมาดู story ไม่แปลผันตรงว่าเขาจะกลับมา คนคนหนึ่งจะเดินกลับมาในชีวิตของเราก็ต่อเมื่อ 1. ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแบบไม่เหมือนเดิม หมายความอะไรครับ หมายความว่า คนมันจะอยากได้คุณใหม่อีกครั้ง เพราะมันเห็นว่าชีวิตของคุณก้าวหน้า มันเห็นว่าชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิม มันเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้จมปลักจมโคลนรอมันกลับมา เพราะเนี่ยวันนี้เวลาคุณมี mindset ว่าเนี่ยเมื่อไหร่เขาทำไงดีให้เขาทักกลับมา หรือเมื่อไหร่เขาจะกลับมา ถ้าคุณอยากให้เขาทักกลับมา คุณต้องมุ่งหน้าพัฒนาชีวิตของตัวเอง2ครับนะคนจะทักกลับมาก็ต่อเมื่อมันรู้สึกเสียดาย3ครับคนจะอยากทักกลับมาหาคุณก็ต่อเมื่อ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์แบบไม่เหมือนเดิม มีเสน่ห์แบบไม่เหมือนเดิมคืออะไรครับ1ไม่ต้องไล่ตาม2นะครับยังไม่ต้องโพสต์นะครับไอหมาที่เคยเลี้ยงด้วยกันนะบางคนยังคงโพสต์รูปคู่อยู่ กลัวว่าเขาคิดว่าฉันนี่มีคนใหม่แล้วนะแล้ว กลัวว่าเขาจะไม่รักเหมือนเดิมคุณจำไว้นะครับ ถ้าคนคนหนึ่งเดินออกจากชีวิตของคุณไปการที่คุณจะทำให้เขากลับมาคืออะไรครับ ทำให้เขารู้ว่าคุณก็ไม่แคร์เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกัน คุณเอาเวลามาพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับ ถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า 500 ประโยค พูดให้แฟนคลั่งรักครับ ราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ 4,900 บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาฉานครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับจาก 4,900 ครูคมให้โปรอยู่ที่ 990 บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ 3 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับส่งไปที่ LINE แอดนะครับ